ยืนตรงนี้ครับคุณหมอ อยู่ในช่องนี้นะ นี่คือ center ของคุณหมอ ขากว้างเท่าหัวไหล่ เหยียดมือไปข้างหน้า squat ให้มาดู 10 ครั้ง warm ก่อน 1 ก้นต่ำ 2 3 4 5 ไป ลงหายใจเข้า ขึ้นออก 6 7 8 9 10 นี่ squat ตัวเปล่า เบาๆ โหลดน้ำหนัก 2 กิโล ถือไว้ เหยียดแขนเหมือนเดิม ตรงๆนะ 10 ครั้งเล่นให้มาดู 1 ดี ลงหายใจเข้า ขึ้นออก 2 เดี๋ยวผมจะไล่น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ ไล่เลเวล 3 ไปเรื่อยๆ 4 จะเน้นขามากกว่าแขน 5 ไป อ่ะ 6 มา 7 ไหว 8 9 10 อันนี้ตึงไหล่เบาๆนะครับ ยืนนิ่งๆ เพิ่มความยากนะครับ มือน่าจะถือไหวอยู่ ถือ 6 กิโลให้มาดู ถือแบบงอแขนอย่างนี้ แบกไว้ที่หัวไหล่ เหมือนแบกอาวุธนะครับ จะใส่ไหม ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ถือขึ้นมา
โอ้
แบกไว้ก่อน ถ้าแบกไว้หัวไหล่จะไม่หนัก ยกศอกขึ้น
ต้องเท้าไหม
ต้องเท้า
เท้าหัวไหล่
ใช่ ทับศอกมาหน้า โอเค สควอตไป ศอกชิดเข่า 1 2 ลงหายใจเข้าขึ้นออก 3 4 มัดขอ 10 ครั้ง 5 6 7 8 อันนี้คือ 6 6 นะ 6 โล 6 กิโล 9 อีกครั้งหนึ่ง เริ่มสั่นละไม่ค่อยดี ปล่อยมือครับ ผมว่าใส่ถุงมือดีกว่า ใส่ถุงมือสักหน่อย เท่ากับเมื่อกี้เล่น 12 นะ เดี๋ยวค่อยๆไต่ไปนะครับ เริ่มร้อนยัง โอเค รอบนี้ 15 ครับ 15 กิโลนะครับ หนักขึ้นแล้วก็จำนวนครั้งมากขึ้น เรากำลังไต่ขึ้นภูเขาอยู่ 12 ครั้งเล่นให้มาดู ถือเป็น goblet ใช่ใช่หรอขึ้น อุ้มไว้ เพราะฉะนั้นมือไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ไป 1 2 ลงลึกกว่านี้ 3 ดี ขาก้น 4 ลงหายใจเข้า ขึ้นออก 5 ไป 6 7 น่าจะไหว 8 9 10 11 12นะครับ น้ำหนัก15กิโลนะครับรอบนี้เพิ่มเป็น17 15ครั้งหายใจ ไหวไหมครับ โอเคคุณหมอมา เล่นไปพักไปไม่ต้องรีบนะครับ15ครั้งนับ1ลงหายใจเข้าขึ้นออก2มีอะไรก็เอาศอกรองที่เข่า3อย่าไปก้มหลังเชิดอกไว้4 5ไป6 7นะครับจะถึงแม็กซิมัมละ8ฝืนนิดนึง9 10 11อีก4ครั้ง12คุณหมอไป13นิดเดียว14ครั้งหนึ่ง หายใจ เริ่มบูบ้ายังครับเพดานก็คือ20โลครับเราจะไปถึงเพดาน หายใจก่อน นะครับหมดท่านี้พัก2นาที พร้อมแล้วบอกครับ ค่อยๆไปนะครับมึนหัวตาลายหูอื้อบอกได้เลยถ้ามีอาการผิดปกติ นะฮะ พอแล้วนะไม่พักนานนะ ครับเข้าในโปรแกรมเอาลองดู20 โล นะครับถือดีๆถ้าถือดียังไงก็เล่นได้ ไม่ต้องกลัว ไปมาอยู่1ไป2โน้มตัวมาหน้าหน่อย3ดีมาก4ลงหายใจเข้าขึ้นออก5ไปแขนบีบไว้6 15เท่าเดิมได้ไหม7 8 9 10โอเคไม่ไหวครับยอมแพ้ นี่คือ20กิโลครับ
หนักมาก คอแดงเลย
คอแดงนะฮะ คอแห้งหรือเปล่าคอแห้ง กินน้ำกินน้ำเดี๋ยวเปิดพัดลมให้สักหน่อย